ไม่ได้เปิดเพลงไลฟ์นานอ่ะตื้นตัน มีดอกไม้ด้วยจ้างงมาก อะไรนะชอบเสื้อมากอ๋อวันนี้ไปออกกำลังกายมาครับแล้วแบบไม่อยากใส่เสื้อยืดเพราะว่ามันยังมีแบบคราบเหงื่ออยู่เลยอ่ะ ก็เลยใส่เสื้ออันนี้ใช่ คนดูมันดูตรงตรงไหนว่าคนดูกี่คนแล้วอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ปะ เออแบบไม่ลองยังไงก็ดูแบบนี้ใส่ดีจะตายสวยขนาดนี้แฟนใครก็จะ อ๋อตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ feel คล้ายๆกับแอปที่เจมเคยไลฟ์เลยสมัยก่อน ผ่านมากี่ปีแล้วนะ แต่ชอบอันอันอันเนี้ย คือ ฟิลเตอร์มันจึ้ง เข้าใจใช่ไหมว่าฉันยังรักเธอ นี่โอ้ยแป๊บนึงนะ คือของ พอมันมีแบบสติกเกอร์แบบอยู่หน้าเราได้มันรู้สึกแบบ แปลกๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันขอ ทำการ เสียบไมค์ก่อนเพราะว่าฉันจะร้องเพลง โอ้โห ลำโพงตัวนี้ก็คือซื้อมา ไม่ค่อยได้ซ้อมร้องเท่าไหร่ แบบนะครับทุกคน มัน ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง นะ โอเค ตื่นเต้นอ่ะนี่พูดตรงๆ ตื่นเต้นมาก อ่า อ๋อเสียบผิดหัว รักใครเป็นแบบนี้รักใครฉันก็รักฝังใจ อย่านอนดึกเกินไปยังไม่ง่วงเลยอ่ะทำไงดี เจมส์สูผอมเกินไป รู้จักคำว่าซ่อนรูปปะ เอาแล้วหัวไมค์อยู่ไหนก่อน เอ้ยไมค์อ๋อ ไมค์อยู่ที่มือ ทุกคนคือเอาตรงปะตอนที่ไปออกกำลังกายอ่ะมันแบบอะไรนะคือค่า ยังไงจ๊ะแป๊บนึง ลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เสียบนาน อันนี้อ๋อแจ็คกับกีตาร์ อ้าวแล้วไอ้สายพวกเสียบหัวไมค์อยู่ไหนนะ อ๋อ ไม่ใช่ แกอย่ามาหลอกเราสิ คุยคนเดียวละ ตื่นเต้นอะ ไม่ได้แบบ ทำอะไรแบบนี้นานมาก เอาแล้วหัวปลั๊กอยู่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวขอลุกแป๊บนึงนะ ของละลุกแป๊บ เอ้ย เอ้ย อ๋อ โอ้โหพ่อ ไม่ได้เสียเป็นชาติละ คือนี่ซื้อลำโพงกับไมค์มาเพื่อร้องเพลงเลยอะ เอ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล test test เฮ้ยโอ้ยก็ได้นี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเค ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 โอเค test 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 ว้าวตื่นเต้น เราจะร้องเพลงอะไรก่อนดี ทุกคนเดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนเจมลงนะเจมแค่ขอ test เฉยๆ แล้วเดี๋ยว พร้อมอีกทีตอนไหน ก็ไม่รู้ อ๋อคือคนดูตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ใช่ไหม แล้วผมเหนียวมากวันนี้ แกฉันต้องไปพรุ่งนี้จะมาเปล่าไม่ชัวร์เลย ร้องเพลงอะไรดีอะ มีแต่เพลงอังกฤษ เออ ร้องเพลงของ ของอะไรดีอะ หน้าโลนมากแบบ สภาพแบบดูยมยมยังไงไม่รู้แล้ว เพลงอะไรเหรอ ตึก เลิกกับพี่ได้ดีทุกคนปะ แบบพอมันตื่นเต้นแล้วมันร้องไม่ออกเว้ย ลองดูปะ
เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน น้องหน้ามนพอเจออีกคนก็เปลี่ยนใจ
<laughs> ฉันชอบร้องเพลงนี้
ลืมเป็นคันเก่าเจ้าอยากจะนั่งมอไซค์ You say goodbye ปล่อยฉันเป็นควายตัวหนึ่ง
ตื่นเต้นอ่ะ เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน นวลน้องหน้ามนแต่เจออีกคนก็เปลี่ยนไป จะเป็นคันเก่าจะอยากจะนั่งมอไซค์ เสียงมัน ทุกคนคือเจมขอโทษนะเจมร้องดังไม่ได้อะลืมดูเวลาว่าแบบมันจะเที่ยงคืนแล้วอะ ใช่ ฮัลโหล แบบนะ เพราะว่าอะไรถึงพี่ผิดหวังต้องเป็นฉัน หรือว่าในเมืองอากาศไม่ดีมีแต่ควัน เงินทองก็มีแต่เธอยังเลือกเขาคนนั้น เพลงผมก็ดังแต่เธอไม่ฟัง แต่ฉันฟังเดียวจริง oh my god มันน่ายินดีสไตล์แบบนี้เธอคงไม่ชอบ ไปได้ดีแต่เธอไม่ถึงตอนนี้ถึงมาหลอกกัน เธอคงไม่เป็นไรแต่เธอเจอใครที่ดีกว่าฉันเองก็เข้าใจฉันยอมเป็นควายที่ไถนา ถ้าเธอไปได้ดี ฉันเองก็ยินดี
ได้
<laughs>
ทุกคนโปรดมองหน้าผมเพื่อใจคนก็เปลี่ยนไป
วันหลัง ไม่เอาดีกว่าลองแค่นี้แหละกลัวเขามาด่า
ลืมเป็นคันเก่าที่อยากจะนั่งมอไซค์ You say goodbye ปล่อยฉันเป็นควายตัวหนึ่ง
เจไม่ได้เปิดดังไปใช่ปะ
มาจะก้าวบนไปกับหัวใจเจ้าโซทิมนั่งเจ้าคอทั้งให้ทั้งยิ้มกินข้าวบ่อิ่มย้อนเสียใจ
โอ้ใช่เดี๋ยวขอแนะนำตัว ทุกคนก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจมส์ศุภมงคลนะครับก็เล่น ที ที เล่น TikTok มาประมาณ โอ้น่าจะนานมากๆแล้วเนาะ แต่แบบไลฟ์ในนี้คือผิวดีมาก I love สุดๆ เจมยังไม่ได้เอาคอมใช่ครับยังไม่มีเวลาเอาคอมไปซ่อมเลยเพราะว่าคอมเจมพังแล้วเจมไม่มีเวลา เพราะอะไร คนที่ผิดหวังต้องเป็นฉัน หรือว่าในเมืองอากาศไม่ได้มีแต่ควัน เงินทองก็มีแต่เธอยังเลือกของคนนั้น เพลงผมก็ดังแต่เธอไม่ฟัง อ๋อใช่ลืมไปว่าเปิดเพลงไปด้วยได้เปิดเพลงอะไรดีอะเจมฟังเพลงอะไร ตายแล้วแล้วที่อย่างนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไร อ๋อใช่ช่วงนี้เจมฟังอาร์มานี่ไว้ อ่าอันนี้ White
Yeah. Mm. Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Mm. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Mm. Took it to places they never could make it, I'm forming a path. Okay. Mm. Not going back. Okay. Mm. Not going back. Let's go. Not from this planet. Nah. Pull up an alien rocket ship. They try to study the way I've been doing it.
โอ้ยชอบอ่ะ <laughs>
Paleontologist. Feel like I'm one of the greats. Money, I'm making a lot of it. Okay. I did a billion streams in the pen and I swear that they barely acknowledge it. Okay, that means that I gotta go harder. I'm flipping the switch. Battery charging, I'm ready to flip. Feel like I'm Arthur, I'm balling my fist. Give me the call, never calling it quits. Bigger money, bigger problems. Yeah, they said to me, I don't ever worry cause the stress don't get to me. Live and direct from the mind of my destiny. Diamonds of pressure, I thrive in intensity.
Lo and behold, sticking around when they told me to go. Calling me up, nobody home. Spinning these numbers like rotary phones. Hey, lo and behold, house made of glass, they throwing these stones. Markham, Ontario, locally grown. Went off the map, I'm globally known. Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Mm. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Mm. Took it to places they never could make it, I'm forming a path. Okay. Mm. Not going back. Okay. Mm. Not going back.
Hey, it's a one in a million chance that you run up and not end up pissing in blast. I made a cornerstone out of a corner, boy. Poppy store still got my pick in the glass. Say why they keep messing with you? I mess it the beat. Got burners and burnouts with second degree. I just total my Tesla, ain't stressing receipts. I got back in that thing in like less than a week. I just parked in the building. Matter of fact, I just stomped in the building and shot to the ceiling. Got art in apartments. I bought
เนี่ยพอเปิดมาพอมันเปิดเพลงมันมันใช่ป่ะมันจะแบบ มันจะไม่ได้พูดกับทุกคนเลย
A million put cross on the wall and I arch in the building and watch the claim my strip is a cover up. Watch it frame my wrist, get another one. Watch what's name got this nigga brother. Watch it game I rich with the bubble up stop. She poppin'. I seen them girls too often. My money come from Compton, Chris on market with some parking. Because I was just doing the walking.
<laughs> เอ้าบีไม่ใช่เพลงเห
Uh, now I got a neighbor with a garden.
รอ
Uh, did it's on my car, I got a login. Chick on what you stop login. And I
Mm. Walk in the building like I got a million on me in cash. Okay. Mm. Tired of counting, I hired accountants, they doing the math. Okay. Mm. Took it to places they never could make it, I'm forming a path. Okay. Mm. Not going back. Okay. Mm.
โอ้ยเจชอบเพลงนี้
Not going back. Let's go.
Yeah Wife I cook him soup in Coco Loco
Hello. I cook cream soup, taste is coco loco. Want me your white girl, she is. Mm, mm, mm. I clean your room, it's so twinkle twinkle. Want me your white girl, she is. Mm, mm, mm. 샤게 한 입 크게 맛봐. 배가 부르대도 뱉으면 나빠.
ว้าว ชอบแบบชอบแบบว่า
좀더 줄 테니까 반찬 좀 닦아.
ชอบเนื้อเพลงอ่ะแล้วก็ชอบบีทด้วยอ่ะมันรู้สึกแบบเสียดสี
이제 다 큰 거 아니 너네 아빠. 그래 그래 그러고 개투 컸어.
ดีอ่ะ
그게 다가 아니야 뒤에 체리 다 까먹어줘.
แบบว่า หลายๆคนที่บอกว่าแบบ การที่แบบว่าเออจะเป็นแบบจะเป็นแบบอะไรนะจะเป็นเหมือนแบบเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องทำแบบนู้นต้องทำแบบนี้เป็นต้องทำแบบนั้นเป็นก็คือเอาจริงๆว่าคนเรามันเก่งคนละอย่างแบบเหมือนกับสมสมัยก่อนเขาตีค่าไปแบบนี้ปะที่เจแบบพอได้ยินมาว่าแบบว่าเออใครที่แบบจะเข้าบ้านฝ่ายชายต้องทำนู่นทำนี่เป็นต้องถูบ้านต้องทำอะไรเป็นคือแบบเจมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำเป็นแต่ว่าแค่แบบมันเป็นกฎหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
하고 과감하게 먹어줘. 어떤지 맛 표현해주면 I cook cream soup, taste is coco loco. Want me your white girl, she is. Mm, mm, mm. I Clean your room, it's a twinkle twinkle. Want me your white, but she is. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. It's a do, do, do. 나의 touch, 저 touch. 너는 blue, blue, blue.
พรึพรึ กับเจมส์ชอบฟังเพลงนี้ชอบฟังแบบ เวอร์ชัน mix อะ
I like that. Me and my girlies, we gon' party till it's early. Got me feeling otherworldly tonight. Caught in some traffic, but the radio was blasting, drop a red light, and we're saying goodbye. Ooh, the morning, take my magic. I got all I need, you know nothing else can beat. The way that I feel when I'm dancing with my girls. Perfect energy, yeah, we flawless till we fade. There's no better feeling in the whole wide world tonight. I don't care what's wrong or right. Don't stop blowing up my life. I feel better than twenty-nine, but nothing does it
In the mirror, I'm doing my dance. I ain't packing out nobody's pants. He a rapper, but don't got a chain. Sucking my waist, so I'm loving my bands. Like a million views in a day. There's so many ways to get paid. I tried dipping, he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna rump. Big boobs in the bus, they plump. She a baddie, she knows she a ten. She a baddie with her baddie friend. No friends, I don't f the fake. Saying they love me, but one in my place. Step in the party, I'm looking the baddest. So the paparazzi in my face. Pretty face and a waist all gone. And I'm making them wait, hold on. And I'm making them wait, hold on.
โอ้ยใช่เจมส์ชอบเพลงนี้ ชอบมาก อ่ะลองเพลงนี้ก่อนแล้วกัน สี่นาทีทันอยู่ละ
喜欢你，给我你的外衣，让我想躲在你身体里。喜欢你，借我你的舒适，让我用柔软头发吻你。
喜欢你车窗上的雾气，仿佛是
เอ้าไม่ใช่คีย์นี้เหรอ
你的爱在呼吸。喜欢你那微笑的眼睛，连日落也看作真心。
เอาพร้อมกัน
我喜欢这样跟着你，随便你带我到哪里，意大利慢慢贴近，云天也慢慢的慢慢清晰。我喜欢你爱我的心，记住我每根手指头印。我知道他在诉说着你承诺言语。
เอาจริงๆปะคือเจนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่แบบร้องแบบพูดภาษาจีนคำว่าฉือฉือซืออะไรเงี้ยคือแบบแล้วเมื่อกี้คือมั่วเนื้อ เออคือเจมชอบเพลงนี้เพราะว่าไทแทนเป็นคนร้องเลยคือเจมไม่รู้จักเพลงนี้มาก่อนเจมไม่รู้จักอีกทีตอนที่ไทแทนร้องเพลงนี้บนเวทีอะแล้วรู้สึกแบบโคตรเพราะเลยอะใช่ก็เลยชอบเพลงนี้เพราะไทไทแทนเลยหลายๆคนอาจจะงงว่าไทแทนคือใครไทแทนก็คือเป็นศิลปินจากค่ายอ่าอ่ะทุกคนลอง search ว่าไทแทนแล้วกันเจมกลัวพูดชื่อผิดใช่แบบร้องร้องดีมากเต้นก็เก่งด้วยฝาก support ด้วยนะครับเป็นแบบเพื่อนเจมกับเพื่อนของพี่เนตเองอ๋อโฟนอล็อกใช่ไหมครับมันแบบจะมีแบบโฟร์วันวันใช่ป่ะกลัวผิดจังกลัวพูดผิดไม่ใช่นะหรอก
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตา
มีการร้องดัง
ภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ
แบบมัน เห็นแบบเห็นในคลิปเขาบอกว่าเพิ่มใช่ป่ะ ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ ปิดก่อน ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนเอ๊ะอะไรนะอีกแป๊บเดียวก็ซา ใช่ไหม เดี๋ยวแบบไลฟ์เย็นๆกว่านี้ดีกว่าเพราะว่า ถ้าไลฟ์ดึกไม่กล้าร้องดังไม่ไม่คือไม่กล้าพูดดัง ด้วย เดี๋ยวเสียงดังเกินไป เที่ยงคืนยังเนี่ยไปแล้วนะ ตึก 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 อืมอืม ไม่แบบอันนี้คือมา test เฉยๆครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับว่าก็ถ้าใครที่อยากจะมาแบบดูไลฟ์ก็ไปเกณฑ์ทุกคนมากดติดตาม TikTok <laughs> เหลี่ยมปะเอาก็แบบเออจะได้แบบมีคนมาดูเยอะๆแล้วเราก็จะได้แบบว่าเออแบบกล้ามาไลฟ์จริงๆคนคนคนน้อยถึงกล้าไลฟ์ไม่ใช่หรอ คนเยอะถึงต้องเขินไลฟ์สิ เราขอสักหมื่น <laughs> พูดเล่น พี่ไปแล้วครับอันนี้พี่แค่มา test เฉยๆค่ะถ้าน้องอยากมาอีกก็ติดตามไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวนับเหรียญเหรอไม่เหรียญ เหรียญวางอยู่บนบนโต๊ะ คือใครเคยเป็นบ้างว่าแบบว่าเวลาคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทำนู่นทำทำนี่หยิบกรรไกรมาแบบ เนี้ย <laughs> วันไหนไลฟ์ไม่รู้ติดตามไว้ไง Love you I love you too thank you for your support นะครับผม เอ่อ我爱你我呃我爱你们เอาจริงเขินอยู่เนี่ยแบบมันไม่เคยทำไปแล้วนะ Bye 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 good night see you next time please follow me for don't miss to watching live okay everyone ไปละ